Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Good Memory นะคะ ช่องที่รวมอะไรดีๆไว้ในช่องเดียวนะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ของโยเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะโยจะมาเปิดความลับของผู้ชายเกาหลีที่ชอบผู้หญิงแบบไหน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ไหนที่มัดใจโอปป้าได้อยู่หมัดนะคะ ทุกคนเรื่องของเรื่อง ก่อนหน้านี้โยเคยทำคลิปสเปคผู้ชายญี่ปุ่นมานะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาดูอยู่ ยี่สิบ กว่าคนนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็บางคนก็ร้องขอมาว่าอยากให้โยทำสเปคผู้ชายเกาหลีบ้าง เนื่องจากแบบ เออบางคนอาจจะดู ซีรงซีรีส์นะคะ ก็อยาก สาวๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีหรือว่าชอบแอบดูแอบโอปปงโอปป้านะคะ มาดูคลิปนี้กันนะคะ โยก็ไปหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตมานะคะ ทุกคนแล้วก็ไปหาความรู้จากเพื่อนๆชาวเกาหลีใต้นะคะ ที่เขาดังอยู่ใน TikTok นะคะ โยก็ไปสอบถามเขาว่าชอบผู้ผู้หญิงแบบไหน โดยรวมแล้วเดี๋ยวโยก็จะสรุปให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาอารัมภบทกันก่อนนะคะ ก็หลายครั้งนะคะที่เราดูซีรีส์เกาหลีแล้วเราก็จะเคลิบเคลิ้มระหลงไหลไปกับเหล่าโอปป้าเกาหลีนะคะ ทุกคน แล้วโยก็เป็นหนึ่งในนั้น จนทำให้อยากรู้สเปคของผู้ชายเกาหลีนะคะ ที่แบบ เราอาจจะแบบอยากจะรู้จักเขาเหลือเกินอย่างนี้ แล้วเราก็อยากจะรู้แล้วว่าสเปคของเขาเป็นยังไง เพื่ออาจจะแบบว่าครั้งหนึ่งอาจเราอาจจะทำความรู้จักกับเขาก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็แบบไหนถึงจะมัดใจโอปป้าได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเนาะสาวเล็กสาวใหญ่สาวน้อยมาฟังทางนี้นะคะ โยหนึ่งโยก็จะสรุปโดยรวมให้นะคะ ข้อสองโยก็จะแบ่งอ่า อ่าเป็นอายุให้นะคะทุกคน สรุปโดยรวมแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีอยู่ห้าหัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็โยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ชอบอาซีรีส์เกาหลีแล้วเคลิบเคลิ้มไปกับผู้ชายเกาหลีนะคะ มาดูที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เป็นหัวข้อใหญ่นะคะ สรุปโดยรวมเนาะข้อแรกของเรา ผู้ชายเกาหลีชอบผู้หญิงยิ้มเก่งค่ะทุกคนยิ้มเข้าไว้นะคะ ถึงแม้เขาจะว่ายังไงก็ยิ้มเข้าไว้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าผู้ผู้หญิงอารมณ์ดี สดใสร่าเริงตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ ข้อสองผู้หญิงคนนั้นจะต้อง take care นะคะทุกคน take care เอาใจใส่เอาแบบ คอยดูแลไม่ห่างนะคะ ป้อนข้าวป้อนน้ำนะคะ ทุกคน คือบอกเลยผู้ผู้ชายเกาหลีนะคะ เขาจะแพ้ผู้หญิงประมาณนี้นะคะ ทุกคน ข้อสามนะคะ ข้อนี้นะคะเขาเขาจะไม่ชอบให้ผู้หญิงแบบพูดภาษาแบบบ้านเขาได้เต็มร้อยค่ะทุกคนถึงแม้คนคนนั้นนะคะ ทุกคนจะพูดภาษาเกาหลีได้เก่งมากแต่ทุกคนนะคะ อย่าพูดให้เขารู้ว่าเราเก่งมากนะคะ ทุกคน พยายามพูดผิดไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าผู้ชายเกาหลีเขาจะแบบ ค่อนข้างที่ชอบผู้หญิงแบบว่าพูดผิดหน่อยๆคือแบบ innocent คือแบบฉันไม่รู้ อุ้ยตายแล้วฉันพูดผิดอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะมองว่าผู้หญิงคนไหนที่พูดภาษาเขาอะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนจะมีแฟนหรือผ่านการมีแฟนเป็นคนเกาหลีมาแล้ว มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> เพิ่งรู้ การที่เราพูดภาษาของเขาอะได้บ้างไม่ได้บ้าง มันจะดูเป็นแบบว่าน่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอม คุณไม่รู้หรอ อะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน สี่นะคะก็ การเอาใจใส่แล้วก็รายละเอียดนะคะ ก็ เขาก็น่าจะชอบคนที่แบบว่าจำอะไรของเขาได้นะคะ ทุกคนเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แล้วก็บางทีเขาก็แบบ อย่างเช่นนะ โยโย่ตัวอย่างแบบเขาไม่กินผักชี ประเทศเกาหลีผู้ชายส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินผักชีกันนะคะ ถ้าเราไปสั่งอาหารน่ะบอกเลยว่าไม่ต้องเอาผักชีนะคะ ทุกคนมันก็จะแบบ จะได้ใจเขาอะไปเต็มร้อยอะทุกคน ข้อห้านะคะ เป็นคนรักษาเวลาแล้วก็รักษาคำพูดนะคะ เพราะหนุ่มๆเกาหลีนั้นนะคะ เป็นคนที่ตรงต่อเวลามากที่สุด นัดก็คือนัดนะคะ เขาเกลียดผู้หญิงที่ไม่ตรงนัดนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่รักษาคำพูดนะคะ สัญญาอะไรไว้ต้องทำนะคะ ถึงจะเป็นผู้หญิงที่เข้าตาเขานะคะ ทุกคน โอ้ยทำได้ไหมคะทุกคน นี่แค่ผ่านไปห้าข้อนะคะ ก็เป็นห้าข้อที่แบบ มันก็ดูง่ายๆเนาะ แต่ว่าเราก็แบบน่าจะทำได้กันนะคะทุกคน ก็ยังไงก็ทำได้เนาะ เพราะหัวใจมันก็ไปแล้วอ่ะซีรีส์เกาหลีนะคะทุกคน ก็มาดูข้อสองนี่ค่ะค่ะ ข้อสองเป็นหัวข้อใหญ่ๆนะคะ ทุกคนก็ เป็นการแบ่งช่วงอายุนะคะ ที่จริงอ่ะมันมีห้าข้อนะคะ แล้วก็มีคนเขาเคยเขียนไว้อีกการแบ่งช่วงอายุนะคะ เพราะว่าช่วงอายุไหนที่แบบชอบผู้หญิงแบบไหนนะคะ เผื่อบางคนเขาอาจจะแบบ อยากคุยกับผู้ชายอายุยี่สิบ อยากคุยกับผู้ชายอายุสามสิบขึ้นไป อยากคุยกับผู้ชายอายุสี่สิบขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่คือเกร็ดความรู้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอะไรนะคะ ก็บางคนอยากแบบมีแฟนเป็นคนเกาหลีแล้วแบบเราก็ไม่รู้อะไรนะคะ นี่คือความลับสุดยอด ผู้ชายช่วงอายุนะคะ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถือว่าเป็นวัยรุ่นต้นๆนะคะทุกคน รูปร่างหน้าตาดีนะคะ อืม ข้อแรกเราคงไม่ผ่านแล้วล่ะ <laughs> เพราะเราขี้เหร่ สาวๆคนไหน สาวๆคนนั้นต้องมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะทุกคน อ่า มีความโดดเด่นใน นั่นคือแบบมีความโดดเด่นในตัวเองอ่ะทุกคน แล้วก็แถมแถมแถมไปก็แล้วกัน ผู้ชายในช่วงอายุนี้นะคะ จะชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าทุกคน แล้วก็อบอุ่นดูแลเขาได้นะคะ แถมยัง แถมยังมีความคิดที่แบบโตกว่านะคะ ก็ไม่งอแง ที่สำคัญก็มีจิตใจดีแล้วก็มีอามีมารยาทนะคะ ทุกคนก็ เขาก็จะชอบประมาณนี้นะคะ แต่ดูเหมือนแบบช่วงแบบอายุของเขาอ่ะ ช่วงแบบอายุ ยี่สิบ อย่างเงี้ย อายุ ยี่สิบ ต้นๆอะไรประมาณนี้ที่โยดูหนังเกาลงเกาหลีหรือว่าอะไรเนี่ยนะ โยก็ไปเก็บไอ้นี่มานะคะ ทุกคน เขาจะชอบแต่งตัวเหมือนกันเนาะ แบบคู่รักที่แบบไปเดทแบบมันจะมีเยอะเยอะเยอะกว่าคนที่ในประเทศเรานะ ในประเทศไทยเนาะ ในประเทศไทยนี่แต่งตัวยังไงก็ได้ แต่ว่าในเกาหลีนะคะ เขาก็จะชอบแบบซื้อเสื้อเหมือนกัน ซื้อรองเท้าเหมือนกันนะคะ เพื่อใส่ไปเดทหรือว่าไปกินข้าวนะคะ มาดูคนอายุช่วงอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ หนึ่งในนั้นคือลีมินโฮค่ะทุกคนรู้จักไหมคะ ลีมินโฮอ่ะ หล่อมาก ผู้ชายท่านนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ เขาจะชอบ โยก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าลีมินโฮจะชอบแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่า อายุเท่านี้ก็คือลีมินโฮนะคะ ทุกคน ก็ อายุช่วงนี้นะคะ ก็จะชอบผู้หญิงที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วนะคะ แล้วจะมองผู้หญิงที่แบบมีอนาคตไกล ฉลาด ทันคน วัยเดียวกันหรือน้อยกว่า สิ่งสำคัญคือพูดจานะคะ ในการพูดจาคือแบบพูดคุยในเรื่องเดียวกัน และต้องเข้าใจของ เขาด้วยนะคะ อย่างเช่นเขาถามสี่ แล้วคุณตอบไปแปดอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้นะคะทุกคน ส่วนหน้าตานะคะ อายุช่วงนี้นะคะ เขาจะเน้นหน่อยนะคะ เป็นคนที่แบบหน้าตาสวย น่ารักนิดนึง เออ สวยก็ได้ น่ารักก็ได้ แล้วก็เซ็กซี่หน่อยๆนะคะทุกคน มีจิตใจดีแล้วก็มีน้ำใจนะคะ เข้าอกเข้าใจเขาและมีพื้นที่ส่วนตัวให้เขา เพราะว่าหนุ่มๆช่วงอายุนี้เขาชอบปาร์ตี้แล้วก็สังสรรค์มาก เขาต้องออกนอกบ้านทุกคืนอยู่แล้ว ใช่ปะ ผู้ชายพวกเนี้ยเขาจะแบบมีสังสรรค์กิน เออสมมติว่าทำงานเสร็จอย่างเงี้ย เขาต้องไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์กับเพื่อนเขานะคะ ซึ่งสาวสาว สาวไทยอ่ะ คือจากที่โยที่โยเป็นหรือว่าจากคนอื่นเป็นเหมือนโยป่ะเราก็จะแบบ เฮ้ยออกไปนิดนึงไลน์หาไลน์หาที่อยู่ไหนอย่างโน้นอย่างนี้ทำไมคุณถึงไปดื่มทุกวันอย่างเงี้ย ซึ่งเราแบบว่าจะชอบตามใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายเกาหลีช่วงอายุนี้เขาจะไม่ค่อยชอบคนตามหรือว่าขี้หึงหึงมากเกินไปนะคะเพราะว่าเขาจะต้องแบบว่า มีพื้นที่ส่วนตัวสูง โยเชื่อว่าทุกคนกำลังรอสิ่งนี้อยู่ ช่วงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ เราลุงลุงทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นลุงกงของเรานะคะ ก็อยู่ในช่วงอายุนี้นะคะทุกคน โยเชื่อว่าลุงกงนะคะ ได้ขโมยหัวใจสาวๆ ไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่คนไทยนะคะ โยเชื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะทุกคน เพราะโยคือหนึ่งในนั้นนะคะ ลุงเขาอายุช่วงนี้นะคะ ลุงเขาก็จะแบบว่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความที่แบบว่าเขาโต โตแล้วก็มีความคิดความอ่านนะคะ ซึ่งโยก็จะชอบผู้ชายแนวนี้นะคะ ที่แบบอายุเยอะกว่าโยไป แล้วก็อบอุ่นนะคะ สายตาเขาก็จะแบบเจ้าชู้ แต่เขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะ ผู้ชายในช่วงนี้ก็จะแบบฐานะมั่นคงนะคะ แล้วก็ ชอบผู้หญิงที่แบบทำงาน แล้วเขาก็จะเริ่มหามองหาคู่ชีวิตจริงแล้ว ไม่ค่อยโฟกัสกับความหวือหวานะคะ ทุกคน เหมือนแบบว่าหนุ่มๆที่ เขาอาจจะชอบผู้หญิงแบบธรรมดาธรรมดาแล้ว ช่วงช่วงวัยนี้นะคะ ไม่ต้องผู้หญิงคนนั้นไม่ต้องรวยค่ะทุกคน ไม่ต้องถึงกับรวยมาก แต่ขอให้มีงานทำแล้วก็มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เก่ง แล้วก็แข็งแกร่งค่ะ แต่ก็มีความอ่อนโยนในตัวนะคะ อายุเหรอ ช่วงอายุนี้เขาจะชอบแบบอายุไหน คือเขาไม่ได้กำหนดอายุนะคะทุกคน ไม่ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ได้ เพราะเขาสนใจเรื่องความอบอุ่นมากกว่านะคะทุกคน แล้วก็ไม่ไม่จำกัดแบบว่าสวยไม่สวย คือเขาไม่ได้ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เขาชอบ ธรรมชาติ ไม่ปรุงสีหรือว่าไม่ตกแต่ง คือแบบ มีความตรงไปตรงมาแล้วก็ฉลาด เป็น หมายความว่ามี มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน ทำอาหาร ทำอาหารเกาหลีได้ก็ยิ่งดีนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่หัวใจของคนเรานะคะ บางคนเขาก็อาจจะไม่คิดแบบเหมือนที่โยเอามาก็ได้บาง แต่มันเป็นเกร็ดความรู้ที่ทุกคนนะคะ ต้องต้องรู้ไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงค่ะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าโยพูดผิดประการใดโยต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะตรงนะคะทุกคน เพราะโยก็ไปหาความรู้ตรงนี้แล้วโยก็ไปถามเพื่อนเพื่อนที่เขาดังใน TikTok นะคะ อย่างเช่นน้องอะไรนะ ที่เขาชอบแบบไทยมาก แล้วเขาชอบผู้หญิงไทยมาก แล้วเขากำลังหาแฟนเป็นคนไทยอยู่นะคะ แล้วเขาก็ดังมากใน TikTok นะคะ โยก็ได้ไปหาข้อมูลแล้วก็โยก็ได้ไปสอบถามเขามานะคะ เขาเป็นคนเกาหลีใต้เหมือนกัน เอ่อ เดี๋ยวโยจะพยายามทำคลิปให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็จะอยู่กับทุกคนนะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้คือแบบว่า ยังเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆอยู่ โยก็อยากจะทำคลิปให้มันแบบ เยอะๆกว่านี้นะคะทุกคน ครั้งนี้ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้โยด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย หวังว่าจะชนะใจผู้ชายเกาหลีได้นะ โอป้าโอป้า